ไปไปไป สาวขาเลาะได้นั่น สองข้อ แมนแมน
พัสดุบอ พัสดุบอ ไม่หาย
อะไร
พัสดุไม่หาย
พัสดุเหรอ
สอง
นั่นเยอะ
ก็วันจันทร์ก็ไปเยี่ยมลุงปกติ
เอา
ปลาไหลบ่
ทำคลิปอยู่
แผนกพิมพ์ฟอง แขกมาร่วมงาน
พี่เสือ หนูไปวัดท่อมาเมื่อกี้นี้ แถวหนึ่งนะต้องใช้ตั้งเป็น10 อันน่ะนะ
เออก็มาเล็กกว่าตั้งเยอะเนาะ
ใช่ แล้วมันอันน้อยไง10 อันแล้วทีนี้นะป้าบอกให้ติด10 10 11ถ้ามันยังไม่ได้นี่อยู่ ก็ขยับอันใหญ่เข้ามาได้ สรุปว่าต้องได้ทำใหม่ทั้งแถว
หืม ไปยอมมาอีกบ่
ให้มันชิดกันนะ เอากระดัดแปลงเอาให้มันได้เห็นแล้ว ต้องติดต้องยังไงก็ต้องทากาว ถ้าจะติดไม้เลยมันไม่สวย ยังจะเลยแล้วทีนี้
ต้องทากาวไปเลย
มันไม่ติดกันใช่ไหมล่ะ
ฮะ
ถ้าปักเป็นอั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 นมันไม่ติดกัน
มันไม่ติดกัน
ถ้าดินเราไม่เสมอกัน
มันไม่เสมอกัน มันหลงเหลงอืม
มันโน่น
มือคู่หูเจ้าหอบ
อ่ะ
มา ไม่ใช่เลยโอ้ย ครีมใหม่ ครีมตัดลวดหางว่างๆไปหามาไว้หน่อยดิ ยา ครีมตัดลวดนะ เพราะว่าเขาจะซื้อลวดมา แล้วก็มาตัด
ตำรวจนะเจ้าอยู่สิเลยเด้อ
หาละว่างๆเอาไปหา ในร้านแม่คำใส
อืม
มันมีอันสองอัน เพราะว่าจะไปซื้อลวดมาแล้วก็
แล้วเขาตัดเฮอมาเลยเป็นแล้วห่อเขาต้องได้หมุนบ่
ไม่ใช่เรามาขึงลวดร้อยโมบายด้วยแล้วก็ มาขึงลวดเอาแล้วก็ ติดอันนั้นดี ติดไอ้ยังวะ แผ่นเงินแผ่นไอ้โคทองอ่ะ
อันที่หมุน ที่ล่าสุดนะเฮาเอ็ดงานตอนเฮาได้อันนั้นนะเฮาได้หมุนนะ
เห็ดเราเลิกเอาบอ
ตั้งแต่เฮิรนป้าคำสายนั่นน่ะที่เก็บเติมมา
เพราะว่าเขา เขากองไว้หัน
อืม เฮาเก็บของเฮาเก็บของให้แล้ว มันมีจอเดียวนะเลยวันนี้
เออจ้อมกันเข้าไปเอามีแตะกันได้
ไม่เอา เอาแต่นี้ ไม่เอาไม่ แต่เราไม่เอามาติดค่าเกินบัตรเนี้ย
ไม่เอาก็ต้องเอา
ไม่เอาได้ไงค่อยติดแล้วนี่เอ้า จอมาเถอะนะ
มันก็อยากเข่าแล้วมันเห็นไม่ได้
อ่ะดูสิเลย
นี่อยู่นี่เดี๋ยวเราค่อยมาใส่ เอาไปเอาว่างแล้วเอาไปเลย
อ่ะ มาหาที่เด็กก็ได้อยู่อันนี้ทางใน
เออได้แล้ว
เอากรรไกรมาตัดเอา
ตัดยัง
นี่ก็ ตัดมันกันเนี่ย
ตัดที่หยัง
ตัดโลดมันอันนั้นมันก็พันมันก็หลายรอบโพด
เดี๋ยวกำลังสิเห็ดอีกเอาตัวนี้ก็ได้
เอาตัวนั้นก่อนเอาตัวนี้เอาไว้ก่อน
นี่ มันเป็นอะไร ยา
มันได้อันนั้นอยู่ตัวสั้นกับผ้าห่อครีมเออเอามา
เอา อันนี้
ผ้าห่อครีมเหรอ
นี่เป็นแบบนี้เลย ผ่าครึ่งเลย
ผ้าครึ่งมันอันนี้มันเยอะเอาไว้ห่อครีมมันสั้นนะ เอาไว้ห่อครีมบัดนะ
เอาเลี้ยงไว้ไหม
ห่อครีมมันน้อยเออเล่งไว้ห่อครีมแล้ว
เลี้ยง นี่
มันได้อันห่อมันได้อันนั้นอยู่ มันได้อันไซส์เมิดนั่นน่ะ ก็ห่อกล้องห่อไปเลยไปมันตรงไปเลยก็ห่อกล้องมัน
ส้มหกแดงหก เอาว่านอนนี่นะ สกลว่านอนอยู่ว่านอนนี่ไปส่งเอารถไปหยัง
ไหน เออ
โอ้ยบ่แมนบ่แมนบ่แมนขี้ตัวขี้ตัว
อยู่ว่านอนน่ะ
โอ้ยไอ้นั่นมันของที่อยู่ที่นี่ ยายละเมอ อย่าพูดละเมอ
เออ
ดูที่อยู่ของบริษัทคิดว่าเป็นที่อยู่ลูกค้าเพราะว่านอนนี่บอก จะไปส่งถึงบ้าน
เอาไหมพี่เสือเปิดเอาป้าไหมฮะ มั่นใจอย่างดี
ที่ออฟฟิศบอกว่ายังไง
อันเนาะ
ดูที่อยู่บริษัทมนโอมว่าอยู่วันนอนคิดว่าเป็นของ
เบิ่งที่อยู่เจ้าของ
FC จะไปรับเด็กจะแวะไปให้เขาที่บ้าน
เบิ่งที่อยู่เจ้าของสิ
โอ้
ว่าอยู่ว่านอนไปส่งก็เป็นเพอ ต้อง
ที่อยู่เจ้าของ ส่ง
ดอกค่ะ
รออาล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 า แล้ว เออเออเออ
เราไปเลย
เราหอบขึ้น
อืม
เออบ่ไปยังไปน้ำผักเลย หอบขึ้นแล้วกินยาเลยเราเมื่อยแล้วอะ ถ้าเราไปเห็ดฝุ่นเนี่ยจ้ะ
ทำต้นครัวเมื่อเช้าแล้วหอบขึ้นเลย
มันบ่ลงที่อาหารแล้วละเมื่อย ส้ม24บ่บินนะ
นะแม่เรามาอ่ะ
ส้ม24แม่ดาก็ไปเห็ดท่อ
ไอ
ฟังเขา
เป็นยังไงนะ ที่ถามว่าเขาบอกย่าไหม
เดี๋ยวเอาปิดก่อนปิดก่อน
แล้ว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 
เดี๋ยวปิดท้อปิดท้อ ปิดท้อปิดท้อไปจ้ะ กระดาษโทโทนะเสือคนทุเรียนนะ
บ่แล้วไปติดโตมันโตหมู่เจ้าพากันทางแตกนะ ไอ้ตัวพ่อไอ้เสือ พากันเห็ดเทิงองค์ปู่นั่นแล้ว
โอ้
เอาไปปิดเลยสองอันเลย
ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
อ้าวทำไมตั้งรถเอียงๆอย่างเงี้ย
ฮะ
มันตั้งรถเอียงๆอ่ะ
เอาก็ใส่แคปเนาะแคปก็ใส่เอียงสิ ไม่ได้ใส่ขา เสร็จเรียบร้อย อย่าหันกล้องนี่หันกล้อง เรียบร้อยพร้อมส่งค่ะสวัสดีค่ะ